ในการบูชาปี่เซียะนะคะ จริงๆเนี่ยสามารถบูชาได้ทุกอาชีพเลย มีลูกค้าเบสนะคะที่เขาบูชาปี่เซียะเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพค้าขายเป็นข้าราชการบางคนเนี่ยเป็นนายทหาร บางคนเป็นตำรวจรวมไปถึงทนายความอ่าแล้วก็มีกระทั่งที่เป็นรปภเป็นไรเดอร์หรือคนที่เขาทำงานก่อสร้างอะค่ะก็มาบูชากับเบสเรียกได้ว่าค่อนข้างหลากหลายมีกระทั่งน้องนักเรียนนักศึกษาก็มีที่อยากที่จะบูชาปี่เซียะเพราะว่าการบูชาปี่เซียะเนี่ยไม่ได้เสริมแค่ในเรื่องของการดึงดูดทรัพย์เรียกทรัพย์ท่านยังเสริมในเรื่องของบารมีความรักบางคนก็เสริมสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่าเสริมหลายด้านและเบสเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่อยากถูกมองว่างมงายในการที่เขาจะศรัทธาวัตถุมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์ปี่เซียะองค์พระพิฆเนศพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยกล้ารีวิวแต่ว่าก็มีลูกค้าบางท่านที่บูชาไปกับเบสแล้วเขาตื่นเต้นหรือว่าเขาดีใจเขาก็กล้าที่จะมาเล่าให้เบสฟังเลยตั้งแต่บูชามาขายของดีขึ้นหรือว่าบางคนก็มาแบบมารีวิวเลยอะที่เขาบูชาไปแล้วทั้งใส่สวยด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมีเคสลูกค้าคนหนึ่งคนนี้เขามาผ่อนปี่เซียะกับเบสนะคะเขาอะอยากบูชาแบบที่เบสใส่เลยแบบคู่เสริมบอลเงินเรียกทรัพย์แบบนี้แล้วเขาก็ให้เบสออกแบบหินให้ที่เสริมตามดวงวันเดือนปีเกิดเขาอ่าซึ่งเขานะบอกเบสว่าตอนนี้เขาทำอาชีพเกี่ยวกับอาบน้ำน้องหมาน้องแมวซึ่งเขาเนี่ยมีรายได้ไม่เยอะมากเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังคือเขาอะมาเล่าเพราะว่าเขาจะบูชาให้แม่เขาเขาบอกเบสว่าตั้งแต่หนูเริ่มผ่อนกับพี่เบสครั้งแรกอะค่ะลูกค้ามีมากขึ้นคือก่อนหน้านี้เขาติดติดขัดขัดเรื่องการเงินพอเริ่มผ่อนปี่เซียะปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเงินเข้าเรื่อยๆมีเงินเข้าคือเขาบอกว่าไม่ได้เป็นเงินก้อนนะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเงินน่ะมันใช้คล่องขึ้นมันมีเงินให้หมุนเวียนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเนี่ยก็เลยไปเล่าให้แม่เขาฟังคุณแม่เขาก็อยากได้เขาก็เลยอยากที่จะบูชาให้คุณแม่เขาซึ่งเขาน่ะก็เล่าปิดท้ายอยู่นะว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่าก็อย่างที่เบสบอกเลยว่าหลายๆคนกลัวจะถูกมองว่าเป็นคนงมงายแต่เบสอยากจะบอกว่าการที่เราบูชาองค์ปี่เซียะหรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศหรือแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนถ้าบูชาไปแล้วอะแล้วชีวิตเรามันดีขึ้นชีวิตมันได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเบสว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะครั้งแรกเบสก็บอกตรงว่าก็ใส่สวยเฉยๆใส่เป็นเหมือนเครื่องประดับด้วยสวยด้วยแล้วก็ท่านมาเสริมดวงผู้ที่บูชาด้วยอ่ะเบสมองว่ามันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเบสมีทั้งงานแฟชั่นแล้วก็มีงานทองแท้เบสก็จะใส่สลับกันแต่ว่าโดยส่วนตัวจะชอบใส่งานเงินเพราะว่ามันค่อนข้างทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็สามารถ mix กับเสื้อผ้าได้ทุกแบบไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือคนก็จะไม่รู้นะว่าเราอ่ะบูชาปี่เซียะแต่เขามองเหมือนเป็นเครื่องประดับอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเราบูชาท่านอันนี้ก็กินจริงจังมากเลย ชอบมากเลยพี่ป๊อปชอบมากขนมอันนี้ โอ้โห
วันนี้
โบนี่บ้างโบนี่อิ่มแล้วเหรอลูก เดี๋ยวสร้อยโบนี่สวยไหมนี่